สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้สาวเฟิร์นก็จะมาอัปเดตบ้านในสวนนะเจ้า นะเจ้า ก็จะมาให้พ่อเนี่ย เลี้ยงกุ้งแบบใหม่ ในบ่อปูน เนี่ยเจ้า ก็จะลองดูเนาะ นะ อันนี้ที่บ้านสวนนะเจ้า สวนลำไยที่เนี้ยนอกฤดูหมดละหมดหมดลูกละ อันนั้นก็จะเป็นในฤดูนะเจ้ากำลังออกดอก นะเจ้า นี่ก็จะมีซ้ำ นี่ก็จะเอาปั๊มน้ำทำ ทำเป็นน้ำไอ้นั่นน้ำตกให้มันอะเป็นออกซิเจน นะเจ้าเป็นบ่อกุ้ง แต่สาวเฟิร์นจะให้ดูกุ้งนะเจ้า เนี่ย ก็ จะก่ออิฐขึ้นแล้วก็จะเอาผ้ายาง เอาผ้ายางใส่ ทับ นะเจ้า นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นกล่องโฟมอาหารกุ้งนะเจ้า นี่จะให้อาหารกุ้งอ่ะขอกุ้ง กุ้งอยู่ในนี้เต็มเลย เจ้าสาวเฟิร์นให้พอ กุ้งมันก็จะเข้ามากินอาหารนะเจ้า เนี่ย กุ้งมันก็จะเข้าตามหูเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามหูเนี่ย หูใหญ่ๆนะเจ้า จะเลี้ยงกุ้งไว้ในเนี่ยเจ้าอาหารให้มัน เนี่ยแบบใหม่ ดูว่า จะเป็นจะได้ เนี่ยก็จะเอา ปั๊มน้ำมันใส่ก็ทำเป็นออกซิเจนให้มันนะเจ้า เพราะว่าจะเป็นจะได้เนาะ อันพุ่นมันก็เป็น สระพุ่นมันก็เป็นธรรมชาติแต่อันนี้อันนี้มัน อันนี้มันแบบธรรมชาติไงมันก็สูบน้ำจากสระขึ้นมาแล้วก็ลอง ลองทำดูนะเจ้า ว่างบประมาณอันไหนมันจะดีกว่ากันอ่ะ เนี่ย อันปุ้นมันก็จะอยู่ปุ้นนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็น กุ้งในสระนั่นน่ะอันนั้นก็จะเลี้ยงธรรมดา ก็จะเอากระชังลงในสระธรรมดานะเจ้าก็จะ มันก็จะมีน้ำ ไหลยศ ก็ทำเป็นระบบนะเจ้าเนี่ย แต่อันนี้มัน ลองเนี้ยพอนะเจ้าแต่ดูแล้วกุ้งมันตัวใหญ่กว่ากันนะ ก็จะลองดูเนาะว่า อันไหนมันดีกว่ากัน แล้วก็อันไหนมันลงทุนนักเนี่ย เจ้า สาวเฟิร์นพาไปพอเนาะ พาไปพอในกระชังกุ้งฮะ เนี่ยเจ้า มาปีเอาอาหารให้กับเจ้า เต็มแทบ นะเจ้าอันนี้ก็จะเลี้ยงแบบเนี้ยแบบปกติธรรมดานะเจ้าเนี่ย จะมีน้ำ หยดเป็นออกซิเจนของมันนะเจ้าเนี่ย ก็ลองพอเนาะว่ามันเป็นจะไดเนาะ แต่มันก็ดีทั้งสองอันนะเพราะว่ากุ้งมันเป็นธรรมชาติไง ธรรมชาติของมัน เนี่ยเจ้า ก็เหมาะขนาดแหละ เนี่ยก็จะเป็นระบบน้ำหยดอย่างเงี้ย เนี่ยเจ้า กุ้งมันจะได้อารมณ์ดีไง อากาศมัวๆหน่อยเจ้า เนี่ย เหมือนฝนจะตกมันก็บ่ตกนะ อากาศครึ้มตั้งแต่ตะวาละ ท้องฟ้า อากาศครึ้มไม่ครึ้มเงา ฮะดวงอาทิตย์ก็ยังบ่ค่อยออกดีเลยฮะหันก็ นะหันก็เช้า แดดก็บ่ออก เหมือนฝนจะตกแต่ก็บ่ตก นะปุ่นนะเจ้า กุ้งบ่อกุ้ง ลองเนี้ยพอ ว่าเป็นจะได้ เจ้า กับบริเวณล้อมรอบอ่ะกะ เฟิร์นเคยถ่ายให้พอแล้วเนาะรอบก่อน ก็อัปเดตถ่ายให้ดูใหม่นะเจ้าว่าเป็นจะได้เพราะว่า ปีถึงเนี้ยอันนี้นี่เนี่ยถึงเนี้ยอันนี้นี่มาใส่นี่เนี่ย เนี่ยมาใส่เป็นระบบน้ำหยดเนี่ยที่ที่เพิ่งจะทำเนี่ย ก็เลยมาลองอัปเดตให้ ท่านผู้ชมพอ เพราะว่ารอบที่แล้วยังไม่ได้เนี่ยเสือ ก็ทำเสร็จก็สวยนะ กุ้งมันก็จะได้อารมณ์ดีนะเจ้า ปลาก็มา อันนี้จะเป็นปลารุ่นน้อยนะเจ้าเนี่ย เนี่ย ปลารุ่นน้อย มันได้กินอาหารนะเห็นไหมดูมันมา อยู่เอี้ยเนาะชนบท อากาศก็ครึ้มๆน่ะมันก็บ่ค่อยแจ้งเท่าใดนะเจ้าอากาศครึ้มขนาด เนี่ยมีทุนก็จะต่อไปติ๊กๆต่อไปพุ่นสักบ่อเต็ม เนี่ยเจ้า ปลาก็เริ่มมา มันหันคนมันหันเฟิร์นยืนอยู่นี่มันนึกว่าจะเอาอาหารให้มัน นะ พุ่นน่ะที่ว่าลอง ทดลอง ทดลองดูว่าอันไหนมันจะ ลงทุนน้อยกว่ากันดีกว่ากันนะอย่างจะเอี้ย นะเจ้า ในพลังงานแสงอาทิตย์ซื้อมาใหม่ เนี่ยตะวาเนี่ย โอ้ปีแผงอันนี้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยพอเอาแสงอาทิตย์นี่ลงกะ เอาท่อหันไปใส่นั่นน่ะเจ้า เนี่ยตะวาเนี่ย พลังงานแสงอาทิตย์ เหมาะแต่ว่า จะเอาไปใส่ในกุ้ง สวยงาม กุ้งมันก็จะอารมณ์ดีนะเจ้า เนี่ยตาม ภูเขา ภูเขาก็งามงาม ชอบ วิวตรงนี้ชอบ ท้องฟ้าก็มืดมัว เนี่ยเจ้าเดี๋ยวสาวเฟิร์น พ่อ จะถ่ายไปจนพดหญ้าลูซี่พุ่นนะเจ้าเดี๋ยวสาวเฟิร์นพ่อเนาะ เนี่ยเจ้า แดดเริ่มออกแล้วนะเจ้า แดดเริ่มออกเอาฟ้าฟ้ามืดมัวนะเจ้า มันจะออกมันก็บ่ออก มันบดฝนจะตกมันก็บ่ตกนะเจ้า อากาศแบบนี้เนาะ แต่มันก็สดชื่นดีนะเจ้าอากาศจะเอี้ย เหมาะดี นะเจ้า สาวเฟิร์นชอบมากเลยบรรยากาศมายืนรับลมชมวิวโอ้ยสะดวกสบาย ได้วิวธรรมชาติดีดียืนตรงนี้ ตอนแรงมาน่ะนกนกมันจะบินอยู่แถวเนี่ย มันจะมาของมันทุกวันน่ะเจ้า บางวันจับที่ว่าสาวเฟิร์นถ่ายทันมันก็ทัน บางทีนกบินไปกำลังจะถ่ายบินไปแล้วอย่าง <laughs> ก็ปกติธรรมดานะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์อันใหญ่ นี่ไว้ใส่ปั๊มน้ำ รดน้ำนะ ตะไคร้อันนี้อันนี้ก็ก่อตะไคร่นะเจ้า เนี่ยจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์อันใหญ่นะเจ้านี่ เนี่ยอันใหญ่ ตัวนี้นี่หมื่นปลายซื้อแต่ก่อน หมื่นกว่าบาท มันปั๊มน้ำได้หมดเลย ปั๊มน้ำจากสระ ไปหดของในสวนนะเจ้า หดลำไยหดแต่ก่อนนี่เป็นลำไยเป็นแถว นักขนาด เนี่ยก็เอาไว้ หดของนะเจ้า หดน้ำเป็นน้ำมะนาวเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมะนาวก็กำลังเริ่มมาเนี่ยละ เก็บแผ่นอ้อแกนนี่ เดินมาแล้ว กำลังเริ่มสุกแล้วนะเจ้า เนี่ย นี่ก็ใส่เดียว เนี่ยนี่ก็เก็บได้ละ เก็บไปใส่ตู้เย็น เนี่ยเจ้า นี่ก็จะเป็นมะนาว กำลังออกดอกก็มีฮะ เนี่ยมะนาวกำลังออกดอก ที่เป็นหน่วยก็เป็น กำลังเป็นหน่วยน้อยก็เป็น อากาศก็ครึ้มๆเนาะ มัวน้อยหนึ่งนะเจ้า เนี่ยที่เป็นดอกก็เป็น นี่กำลังจะเป็นแก่นหน่วยก็เป็นเป็นดอกก็เป็นหอละมะนาว ดกอยู่นะเจ้า ปีนี้ มันได้กินตลอดนะเจ้า บ่ว่าหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาว ได้กินตลอด อันนี้ก็เป็นโรงเพาะดอกไม้ นะเจ้าปีก็กำลังเพาะกันอยู่นะเจ้า ดอกเยบิล่าแม่นก็ปีเยบิล่านะเนาะ
วิลล่าจ้ะ
อืมดอกเยบิล่า
วิลล่าออกสงกรานต์ดอกสงกรานต์
เนี่ย
ออกสงกรานต์
มันขนาดคู่นี่ นะเจ้าอันนี้กับเพาะผัก ก็จะเอาลังโฟมมาใส่นะเจ้าเนี่ย อันนั้นมาตัน <laughs> มาตันโล ต้นใหญ่ต้นสูงแล้ว เออนั่นน่ะปุ้นกับต้นหนึ่ง
เนาะ ไม่มีไม่มี
ปีนี้อย่างฮะ ไปจู
รดน้ำยา
เอาน้ำยา น้ำยาเร่งรากอะ
น้ำยา สุรดานใส่กันไหม
อ๋อ ฟูรดานใส่กันกันดิน
กันไหม
ฝันเอง
กันแมง กันแมงกินดอกไม้นะเจ้า
กันแมลง
หลับ
แมลงก็แมงก็เหมือนกันนะพี่
คนไทยเขาเรียกแมลง
อ๋อคนไทยเขาห้องแมลง
อืมคนเขาคนเหนือห้องแมลง
คนเขาห้องแมง แต่มันก็เหมือนกันนะนะ
ไม่ใช่
คนอีสานเขาห้ามมะเร็ง เป็นมะเร็งโอ้เป็นมะเร็งตายแน่เลย
อาหารต้นมาต้องนะเจ้าฮันต้นมาต้องมาต้องหวาน
พูดเหรอพักพูดเหรอ
น้องทายแล้ว นะเจ้า สาวเฟิร์นพาพ่อเนาะ
น้อยน้ำขนาดเรียนนี่นะ
อันนี้ก็เป็นพริกสีนะเจ้านะพริกสี
แต่ว่าไปว้าไม่ใช่
ปลูกเขาไว้ ทำเอามาเพาะพันธุ์มันมันเป็นเม็ดที่ว่า
โอ้ ดีเลย
สวยงามกินได้ นะเจ้า
ที่ของข้างนอกนะ
เขาพี่ขนาดนอกพี่สีม่วง
โอ้อันนี้เม็ดพริกกันนี่
เออ
ขึ้นคือขนาดโลอ่ะ
เออพี่จินดา
อืม นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะเจ้า
พี่จินดา
เราไม่กำลังเราไม่ญี่ปุ่น
นี่ของพี่นี่ของญี่ปุ่น
อันนี้ก็จะเป็นนก ออกลูกอย่างนี้นกนี่ดูหัวเป็นแหนปะนะ
ดูบอกเขาได้เป็นสูงขนาด
นี่ก็เป็นนก เนี่ยเจ้า
ต้องข้างๆนี่หนึ่งน้องเนาะ
บ้านสวนสุขสันต์มีแต่ต้นไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงองุ่นนะเจ้าโรงองุ่น สาวเฟิร์นพาพ่อเนาะ นั่นก็เป็นโรงองุ่นอันนี้ก็เป็นดอกไม้เนี่ย ดอกไม้สีแดง เจ้าอันนี้ก็จะเป็นดอกบัวดอกบัวน้อย เอาไปไหว้พระประจำ เจ้าอันนั้นจะเป็นโรงองุ่นนะนะต้นมัน สาวเฟิร์นเขาพอไปเตือนหนึ่งแล้วเนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นโรงมัน ก็อุกผ้าเขาไว้นั่นนะ ต้นมันก็ใหญ่แล้วนะ นั่นนะเจ้า สาวเฟิร์นเขาพอ ต้นใหญ่ละ นี่ก็จะเป็นบ้านสวนนะเจ้าเนี่ยเนี่ยต้นพุทรา พุทราต้นนี่จะเป็นพุทรา พันธุ์ใหญ่พันธุ์แอปเปิลเนี่ย พอใส่ปุ๋ยแล้วก็หด ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไอ้ พ่นสารลองเอาสารใส่ มันก็ยังติดนะเจ้าเนี่ย สารเร่งดอก เร่งดอกเร่งลูกเนี่ย เอาของลำไยนั่นแหละเอามาใส่ลองดูว่ามันจะติดก่อ มันก็ติดตัวแนวเจ้า ใส่ปุ๋ยหดน้ำ ดูแลมันก็เป็นตลอด นะเจ้า นี่ก็จะเป็นน้อยนงนะเจ้านี่น้อยนง ใบมันก็จะหล่นหมดละมันบ่เหมือนแต่ก่อนละ นะเจ้า ก็สาวเฟิร์นพามา พ่อใหม่เนาะ แต่ก่อนนี้มันดกดกคือขนาดแก่นก็ใหญ่ เนี่ย เนี่ยเจ้า แก่นก็ใหญ่ขนาดเดี๋ยวนี้มันแห้ง มันบ่ใจมันแห้งนะ <laughs> ใบมันหล่นนะเจ้ามันเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ตอนฝนตกนะเจ้า นะ พอใบ ใบมันแตก ใบมันหล่นปุ๊บฝนตก มันก็แตกแล้ว ทีนี้แก่นมันตีว่ารุ่นนี้นะ มันก็จะสุกมันก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะเจ้า มันก็จะได้กินตลอดเลยมันน้อยนงอ่ะ นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหิมพานต์เนี่ย กำลังจะออกดอก น้อยเตอก็ได้กินคือละ เอาเม็ดมันไปคั่วนะเจ้าเนี่ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ย เม็ดมันน่ะล้ำ อันพุ่นก็จะเป็นมนุนเลี้ยนนะเจ้า เนี่ย นั่นก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง คลิปนี้สาวเฟิร์นขอจบตัวอีนะเจ้า จะได้จะได้ก็ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา นะเจ้า ขอกด ไลค์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า เนาะพอแล้วอากาศก็ครึ้มโอ้ยฝนก็จะตกก็บ่ตกนะเจ้า ขอบคุณเจ้า